สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับมาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิป วันนี้จะสรุปทุกสูตร สำหรับประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดไหน จะออกชุดไหนจะมา ก็ได้มาชมในคลิปนี้นะครับคุณครับ เกือบสองอาทิตย์เต็มๆนะครับที่ได้ประมวลตัวเลขหลายช็อตหลายแนวนะครับ ก็ลองมาตามในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือนข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายครับ ครับคุณครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็รวมเลยนะครับทุกสูตรนะครับนับเป็น หลายวันนะครับบางสูตรก็ซ้ำกันนะครับท่านลองพิจารณาดูนะครับคุณครับตัวเลขตัวไหนที่คุณชอบนะครับในชุดแรกนะครับก็คือเปิดตำรานะครับที่มันผ่านสามเจ็ดมาแล้วนะครับมันก็คือตัวนี้เลยนะครับก่อนที่นะครับเลขล่างนะครับคุณครับมันถูกมาตั้งเก้างวดนะครับเนี่ยลองเปิดย้อนดูนะครับในโลโก้ของงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับก่อนที่จะถึงตุลานะครับก็ล่วงหน้าแบบนี้เลยนะครับเราให้สามเจ็ดกับแปดเจ็ดนะครับมันออกแปดเจ็ดก่อนแล้วก็มาออกสามเจ็ดย้อนหลังงวดที่แล้วนะครับในเนื้อของสามเจ็ดก็คือในสูตรนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยมันถูกแบบนี้นะครับคุณครับถ้าเราจะเอาสูตรมาให้ดูมากๆมันก็จะดูแล้วมันจะสับสนไปหมดนะครับก็ได้เห็นตัวเลขแค่นี้เองนะครับก็ลองแคปเอาไปชมดูนะครับคุณครับถ้าชอบก็ค่อยจัดนะครับงวดนี้นะครับมันเก้าห้า หนึ่งห้า สี่ห้า เก้าหก หนึ่งหก สี่หก เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด และสี่เจ็ดนะครับคุณครับเอ่อหนึ่งเก้าสี่นะครับมันมาตัวหนึ่งนะครับตัวล่างนี้นะครับครับมาตัวหนึ่งนะครับข้างบนก็ห้าหกเจ็ดอย่างนี้นะครับเข้ามาเก้างวดแล้วนะครับยังไม่ยังไม่ผิดนะครับเว้นยกเว้นหน่วยสิบแต่ตอนนี้เราจับหน่วยสิบด้านหน้านะครับมันก็ถูกแบบนี้นะครับคุณครับทีนี้เราลองเอามาใส่ด้านหลังดูบ้างนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะมันถูกด้านหน้ามาเยอะหรือท่านจะกลับก็กลัวเหมือนกันนะครับกลัวมันจะกลับนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับเลข เลขล่างนะครับนี่เป็นเลขล่างนะครับบางครั้งไม่ออกบนด้วยแต่แต่มันออกล่างเยอะกว่านะครับยังไม่พลาดยังไม่สะดุดเลยนะครับก็แบบนี้เลยนะครับก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็มาใน ชุด นะครับชุดนี้หนึ่ง สี่ ห้านะครับมันเข้าสามตัวอย่างนี้นะครับในชุดนี้นะครับคุณครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับมันออกแบบนี้นะครับคุณครับตัวบนหนึ่ง อ่านี่อ่าตัวอย่างนี้นะครับสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับมันสี่อย่างนี้นะครับวิ่ง วิ่งเจ็ดตัวนี้เจ็ดตัวนี้เจ็ดนะครับมันได้แค่สองตัวนะครับมันออกไปที่เก้า เจ็ด แปด เก้า หก หกอ่าถูกนะครับมันก็ออกสองตัวเองนะครับแปด แปด แปดตองแปดไม่มีเก้านะครับในสูตรตัวนี้นะครับมันก็เป็นเลขวิ่งไปบางงวดที่แล้วมันเข้าสามตัวครับหนึ่ง ห้า สี่กับเก้าอ่านะครับงวดนี้แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดก็จับไว้แค่นี้นะครับคุณครับ มันจะมาโผล่สูตรนี้หรือยังไงนะครับเลขก็ยังไม่สะดุดนะครับ แปดศูนย์สองกลับมานะครับแปดหนึ่งสอง แปดศูนย์เจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด อ่านะครับคุณครับก็ผ่านไปนะครับสูตรตัวนี้นะครับ สูตรสองตัวสี่ห้า อ่านะครับสูตรสองตัวสี่ห้านะครับก็แบบนี้เลยนะครับคุณครับก็นี่นะครับมันยาวขนาดนี้นะครับบางท่านก็ยังบอกว่าบวกเลขคงจะไม่ได้หกกับศูนย์อาจารย์ชี้แจงไปแล้วนะครับคุณครับงวดนี้งวดที่แล้วมันสี่ห้านี่มันถูกหน่วยสิบตลอดเลยนะครับหกห้า ห้าหก สี่หกนะครับเจ็ดแปด เก้าหก เก้าแปด สี่ห้างวดที่แล้วนะครับตามโลโก้ตัวนี้นะครับงวดนี้นี่นะครับก็จับแบบนี้นะครับก็จับดึงออกมาใหม่นะครับตัวนี้มันจะสับสนนะครับก็เอาสองตัวนะครับสองตัวก็คือศูนย์กับหกนะครับก็เลขที่เหลือก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันก็แบบนี้นะครับนี่เป็นเลขบนนะครับอันนี้เลขบนตลอดนะครับมันมีสองชุดถ้าออกศูนย์ก็ฝั่งนี้นะครับถ้าออกหกก็ฝั่งนี้นะครับอย่างเช่นที่เราทำอย่างนี้เราไม่ได้ทำสอง สองไม่ได้ทำศูนย์ขึ้นมานะครับก็ทำเพียงข้างเดียวอันนี้มันต้องสองตัวมาตัวนะครับก็ยังไม่พลาด ก็ลองคิดเอาไว้นะครับบางท่านไปตรงกับท่านตัวใดตัวหนึ่งก็ตัดเล่นตัวเดียวนะครับเพราะเลขมันออกได้ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับอ่าก็ผ่านไปนะครับสำหรับชุดสองตัวบนสี่ ห้าอ่านะครับ อ่าถูกนะครับสามตัวบนถูกก็เพราะสูตรนี้สูตรนี้มันยิ่งง่ายนะครับคุณครับมันก็ถูกแบบนี้แต่นี่มันเป็นสูตรระยะสั้นนะครับคุณครับอ่านี่นะครับสูตรระยะสั้นเห็นไหมครับนี่เราเอาอ่า หลักแสนหลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักพันเนี่ยนะครับช่วงนี้มันออกสองตัวเนี่ยนะครับมันออกสองตัวนี้มันเนี่ยอยู่นี่ได้เก้าแปดนะครับมันออกที่แปดเก้าแปดเลยนะครับแล้วก็มาประกบสูตรนี้มันได้เก้าแปดเห็นไหมครับตัวนี้เราได้ห้า หนึ่งอ่านะครับแล้วคู่มันสี่กับห้าเห็นไหมครับมันก็ออกสี่ ห้าอ่าหนึ่ง สี่ ห้า งวดนี้นะครับตัวบนนี่มันแปดตัวเดียวนะครับมันจะไปออกกับห้าออกกับสี่เราก็ไม่รู้จะเอาฟันแปดตัวเดียวนะครับเพราะมันชนนะครับแปดแล้วก็มันก็ศูนย์กับหนึ่งเองนะครับทีนี้ไปเข้าสู่ตัวนั้นของเรามันสี่กับแปดถ้าแปดไม่มามันจะออกสี่ตัวนี้ไงครับก็เลยกลัวแปดมันจะหายออกสี่ก็เลยต้องเอาแปดศูนย์หนึ่งกับสี่ศูนย์หนึ่งก็คือตัวนี้มันศูนย์หนึ่งเห็นไหมครับไม่รู้จริงๆนะครับคุณครับว่าสูตรไหนเราจะล่มสูตรไหนเราจะมาสูตรไหนจะอยู่นะครับคุณครับมันได้อย่างนี้นะครับเลขเกาะคู่ของเขานะครับตัวนี้ก็คือเอามาร้อยเนี่ยมันวิ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งเห็นไหมครับตัวนี้เก้า เก้า แปดแต่ตัวนี้ศูนย์ หนึ่งไม่ได้ออกนะครับงวดนี้มันศูนย์ หนึ่งบังคับตัวบนตัวนี้สี่ ห้านะครับหรือจะออกแค่สองตัวหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเป็นเลขเบิ้ลสัญจรก็ไม่ทราบเลยนะครับคุณครับเราอาจจะจับผิดไปหรือเปล่าก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับก็ผมก็จะมีช็อตเด็ดให้ท่านได้ชมด้วยนะครับอีกเป็นเลขอีกตัวหนึ่งนะครับเออนะครับนี่สำหรับสูตรลับสัญจรที่เคยมาตรงๆนะครับคือสูตรตัวไหนนะครับคุณครับก็อย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับทำให้คุณดูนะครับคุณครับแบบนี้เลยนะครับมันมัน แค่สองงวดที่มันบังคับกันนี่นะครับคุณครับมันบังคับเยอะนะครับสูตรนี้มันบังคับกันมากมายนะครับมันได้ตัวเก่าอย่างเช่นงวดนั้นที่เลขเขาออกอะไรครับหนึ่งศูนย์หกนะครับเดี๋ยวเอานำมาชี้แจงบางท่านเพิ่งเข้ามาไม่รู้นะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยปีอะไรครับเนี่ยปี หกหกนะครับนี่นี่ดูเรียงเบอร์นะครับคุณครับไม่ทราบว่าจะมองเห็นชัดหรือเปล่านะครับเนี่ยปีหกหกนะครับมันออกอะไรครับเนี่ย หกเก้าหกแล้วมาออกหนึ่งศูนย์หกตรงๆแล้วก็มาออกหนึ่งศูนย์หกอีกนะครับที่อาจารย์ทำไปแล้วนะครับบางท่านเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ได้ชมนะครับทำไมถึงเอาหนึ่งสี่ห้าตัวเก่าเราลองมาตั้งดูนะครับคุณครับตัวนี้นะครับอ่าดูนะครับหก หกเก้าอ่านี่นะครับนี่เราใช้ตัวนี้เหมือนกันเนี่ยบวกกันเองนะครับเนี่ยก็เอาหกหกเก้ามาบวกกันอ่าเราได้อะไรครับแปดสองสองอ่านะครับเราได้สี่กับศูนย์เลขออกอะไรนะครับสี่ ห้าหกเนี่ยออกหกนะครับหกมากับอะไรเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันออกตัวนี้นะครับคือออกหกนะครับอย่างนี้ออกออกที่หนึ่งศูนย์หกบางท่านยังไม่ได้เข้ามานะครับเราก็เอาหนึ่งศูนย์หกขึ้นมาตั้งเลยนะครับหนึ่งศูนย์หกแล้วก็หนึ่งศูนย์หกมาบวกกันนะครับได้สองได้ศูนย์ได้สองเราได้สองได้สองคุณครับเนี่ยมันได้สี่ได้ห้าได้หกเห็นไหมครับตัวเก่าเลยนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งงวดถัดมามันก็ออกหนึ่งศูนย์หกอีกอย่างเงี้ยนะครับคุณครับไม่ทราบว่าเลขตัวนี้มันจะอยู่หรือไม่นะครับเนี่ยเราเอาแปดแปดเก้าใช่ไหมครับงวดที่แล้วที่มันออกนะครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยแปดเก้าแปดแล้วก็มางวดนี้หนึ่งสี่ห้ามันได้ตัวเดิมเลยนะครับก็คือได้ตัวนี้นะครับอ่านี่คือเลขตามที่เราเขียนไว้เลยนะครับมันเป็นเลขอ่าซึ่งเคยออกสัญจรนะครับมันก็เคยถูกแบบนี้ตรงๆนะครับก็นำมาให้คุณได้ลองพิจารณาดูนะครับในสูตรนี้นะครับแคปเอาไว้นะครับถึงยังไม่เสี่ยงไม่อะไรก็ยังไม่เสียหลายนะครับเป็นสูตรบางทีจะได้ใช้ในอนาคตต่อไปนะครับถ้ามันออกขึ้นมานะครับเราก็จะได้นะครับได้ได้รู้ถึงเราไม่ซื้อนะครับเราจะได้รู้สูตรรู้รู้แนวทางของตัวเลขนะครับ อ่านะครับนี่นี่ก็คือในเนื้อเนื้อสูตรเมื่อสักครู่นะครับคุณครับเนี่ยมันคู่นะครับคู่ของเขาเนี่ยศูนย์หนึ่งสี่ถ้าออกหนึ่งสี่มันหนึ่งห้าอยู่ตรงนี้ยังไงฮะถ้าถ้าออกตัวนี้เนี่ยนะครับระหว่างแปดมันมันมันเนี่ยครับถ้าแปดมันแปดสี่เจ็ดก็อีกตัวหนึ่งนะครับในสูตรตัวนี้นี่เลขย้อนงวดของเรายังไงครับเนี่ยมันเข้ามาตลอดยังไม่มีสะดุดเลยนะครับคุณครับเนี่ยคือไม่มีการสะดุดนะครับอ่าอันนี้เราใช้อะไรครับเนี่ยหกเก้าหกแปดหนึ่งเนี่ยมาบังคับกันนะครับก็คือเลขตัวนี้เข้ามา ประชนกับเลขย้อนงวดนะครับงวดนี้งวดที่แล้วมันหนึ่ง สี่ ห้างวดนี้มันสี่ เจ็ด แปดมันจะเป็นอย่างนี้หรือไม่นะครับคุณครับเนี่ยหนึ่ง สี่ ห้าที่มันออกไปแล้วนะครับวันนี้มันสี่ เจ็ด แปดเห็นไหมครับตัวนี้นะครับก็มันทำได้แบบนี้นะครับเลขเพราะแปดกับศูนย์ยังไม่หลุดห้ากับเจ็ด หกกับแปด สี่กับหก เจ็ด แปด เก้าออกหมดเลยนะครับก็ไปไวๆนะครับเพราะมันยังเหลืออีกหลายสูตรนะครับ ไม่ทราบว่าท่านจะตามทันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นสูตรวิ่งชนนะครับสูตรวิ่งชนนะครับสูตรวิ่งชนมาสองตัวบนสี่ ห้างวดที่แล้วสำหรับงวดหนึ่งธันวาก็เนื้อในก็แบบนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยอ่านะครับดูนะครับนี่เลข มาจากตัวไหนนะครับก็มาจากเลขที่ออกแล้วนะครับเราได้ตัวแทนตัวเกิดเห็นไหมครับในห้าชนนะครับก็ได้ห้าตัวเดียวตัวนี้หกไม่ชนนะครับตัวล่างมาเก้ากับสี่นะครับมันก็ออกที่หก สี่ หก แปด เจ็ดอ่านะครับอย่างนี้นะครับงวดถัดมาชนที่หกก็เป็นเลขวิ่งงวดก่อนที่ออกแปด เก้า แปดนะครับตัวบน เก้ากับสี่ตัวล่างสามกับแปด งวดที่แล้วตัวบนห้ากับศูนย์ตัวล่างเก้ากับสี่ก็ถูกที่ สี่ ห้านะครับงวดนี้หกกับ หกกับหนึ่งนะครับนี่นี่หนึ่งนะครับไม่ใช่เจ็ดนะครับหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับเนี่ยเลขหนึ่งเลขหนึ่งนะครับหกกับหนึ่งใช่ไหมครับเราเอามาตั้งเห็นไหมครับหกอ่าหกสอง หก เจ็ดแล้วก็หนึ่งตัวล่างก็หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดอ่าอันนี้เลขสองตัวนะครับคุณครับก็ไปตามสูตรที่ยังไม่สะดุดนะครับ ไปตามสูตรที่ยังไม่สะดุดหก เจ็ดอ่าตัวนี้เราไม่วงนะครับเราชอบสองก็อาจจะออกหก เจ็ดก็ได้หรือหนึ่ง เจ็ดก็ได้นะครับอ่านะครับก็ผ่านไปนะครับ อ่าแล้วก็มาศูนย์ อ่าสูตรสามตัวบนนะครับสามตัวบนเข้าทุกงวดชมเลยคิดให้แล้วอ่านะครับ อ่านี่ก็เป็นคลิปที่ลงไปต้นๆเลยนะครับ มันตัวท้ายนะครับเนี่ยมันเดินห้าตัวนะครับเนี่ยศูนย์กับสี่เห็นไหมครับมันออกสี่และตัวนี้เก้ากับสี่นะครับตัวนี้หก เจ็ด แปดอ่าตัวนี้ก็ตัวท้ายตัวหน้าเหมือนกันนะครับก็ออกที่อ่าหก สี่ หกอ่านะครับสูตรไม่ผิดนะครับทุกสูตร อ่านะครับบางท่านก็สบประมาทนะครับไม่เป็นไรแล้วนะครับคุณครับก็ชมชมไปนะครับยังไงก็อย่ารำคาญกันแล้วกันนะครับเพราะเลขนะมันมีที่มาจริงๆนะครับมันไม่ผิดเห็นไหมเก้าแล้วเก้าอีกยังออกพอมางวดที่แล้วศูนย์ไม่มาเขามาออกสี่ตัวล่างเห็นไหมครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับสี่ สี่แล้วก็หนึ่งแล้วก็ห้าอยู่ด้วยกันหมดตรงนี้งวดนี้หกกับศูนย์นะครับที่เราแยกออกไปแล้วนะครับเป็นเลขกี่ชุดนะครับตัวนี้มันเจ็ดกับสองอ่านะครับแล้วก็สี่กับแปด เลขทุกชุดนี้ยังไม่สะดุดนะครับตัวนี้เราใช้หลักร้อยมานะครับหลักร้อยเลขสองตัวก็คือหก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดก็คือตัวนี้มันหกกับศูนย์นะครับนี่เป็นเลขสองตัวถ้าเลขสามตัว นะครับแล้วก็จัดแบบนี้นะครับมันเป็นเลขแปดหางนะครับระหว่างสี่กับแปด เห็นไหมครับสี่กับแปดนะครับอย่างนี้นะครับก็จับไปแบบอย่างนี้นะครับชอบตัวไหนก็ดึงออกไปดูนะครับบางสูตรแต่มันซ้ำกันนะครับที่กับผมลงไปบางบางบางคลิปมันได้แค่สี่ชุดแค่นั้นเองนะครับแต่คลิปนี้คลิปนี้มันได้แปดชุดนะครับตัวนี้สี่ตัวนี้แปดนะครับตัวนี้สองกับเจ็ดตัวนี้หกกับศูนย์นะครับเลขมันก็มาแบบนี้นะครับนะครับก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็มาชุดใกล้ๆสรุปแล้วนะครับก็เป็นเลขโค้งสุดท้ายวิ่งบนตัวเดียวนะครับก็ช่วงนี้มันจะมาตัดทุกสูตรเลยนะครับว่าเก้าตัวนี้นะครับมันจะเดินต่อหรือไม่นะครับคุณครับแล้วเราก็จะมาประกบในคลิปสูตรตัวนี้ให้ดูนะครับมันเป็นเลขสองตัวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้นะครับดึงออกมาแล้วก็มาใช้เลขย้อนงวดนะครับมันได้คู่นะครับได้คู่เลยนะครับ อ่านะครับ อ่าสูตรอะไรครับอ่านี่นะครับมันมาจริงนะครับ ชัดเจนสูตรจริงสองตัวมาทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ดูแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่นี่เราถอดจากใบให้แม่นๆนะครับมันถูกอย่างนี้เลยนะครับ สาม สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เจ็ด เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด เจ็ด เจ็ดด้วยนะครับนี่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแล้วก็หก เก้า หกให้มันแม่นนะครับมันมีนะครับตรงๆของเขานะครับงวดที่แล้วก็เจ็ด แปดนะครับเจ็ด แปดแล้วก็เก้า แปดก็มีเหมือนกันนะครับงวดที่แล้วมันไปล่างอย่างเดียวนะครับเจ็ดตัวนี้เพราะข้างบนมันออกหนึ่ง สี่ ห้านะครับงวดนี้สองตัวเดียวนะครับสองอันนี้เราตัดจากใบ ที่ยังไม่พลาดนะครับอันนี้คือใบเล็กถ้าใบให้แม่นๆมันจะเป็นเลขสิบชุดนะครับแต่ตอนนี้มันกำลังเข้าแบบนี้นะครับอย่างงวดที่แล้วก็สามเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสักนิดนะครับเดี๋ยวท่านจะนะครับกังวลว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ย นี่นะครับก็คือสามเจ็ดตัวนี้เลยนะครับเนี่ยนี่อันนี้เราถอดมาจากนะครับใบนี้นะครับเนี่ยสามเจ็ดนะครับงวดนี้มันสองนะครับเนี่ยตัวแรกแปดสอง สี่สองอ่านะครับสี่สอง หนึ่งสองอ่านะครับแล้วก็ สองสามนะครับสองศูนย์อ่าสองศูนย์อยู่ไหนครับเนี่ยสองศูนย์นะครับอีกตัวเดียวนะครับก็คือสองหกอ่านี่นี่นะครับอันนี้มันมาบนล่างนะครับคุณครับมันมาบนล่างอ่านะครับแต่สูตรที่เราจะทำเนี่ยนะมันจะหายไปตัวหนึ่งนะครับมันจะมาออกสูตรนี้หรือจะเอาตัวที่เราจะลงให้ดูในวันนี้นะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ใช้ตัวนี้แหละครับประกบแต่ไม่ไม่ใช่แบบนี้นะครับนี่มันมาบนมาล่างแต่อันนี้เข้ามาบนตลอดนะครับอ่าเดี๋ยวก็มาติดตามชมเลยนะครับ และก็สูตรเพิ่งทีเด็ดนะครับเพิ่งลงไปนะครับเมื่ออ่าวันเมื่อวานนะครับก็สูตรตัวนี้เลยนะครับคุณครับก็คือทีเด็ดพิสูจน์ของจริงก็คือสูตรตัวนี้นะครับคุณครับเนี่ยที่เราใช้อย่างนี้นะครับอันนี้เราไปเอาเก้ากับสี่ อ่านะครับมันจะอยู่หรือไม่นะครับคุณครับอย่างนี้นะครับเก้ากับสี่อ่านะครับแล้วก็หกกับหนึ่งก็จับมาได้สี่ชุดแค่นี้เองนะครับคุณครับ อ่าก็ลองแคปๆดูนะครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปมองกันเลยนะครับมองแค่ตรงนี้นะครับอ่าเพราะมันถูกจริงนะครับไม่มีการพลาดเลยนะครับไม่มีการพลาดนะครับสูตรเราเอามาประกบกันแบบนี้นะครับ เออนะครับมันจะออกชุดไหนคุณชอบชุดไหนนะครับ <laughs> ถ้าเก้าถ้าสี่กับแปดของเรายังไม่ล่มนะครับเพราะตัวนี้มันหกกับหนึ่งถ้าเก้าเรายังอยู่นะครับอ่านะครับเก้าสไลด์นี่นะครับเดี๋ยวจะทำในในสูตรอ่าในในอ่า ลำดับไปนี่นะครับก่อนที่พรุ่งนี้เราจะเสนอช็อตเด็ดเพียง ชุดเดียวนะครับพรุ่งนี้ช็อตเด็ดนะมันมีชุดเดียวเลยนะครับคุณครับเราก็คือฟันธงไอ้ชุดที่ให้ดูไปแล้วเลขย้อน สำหรับเลขย้อนกลัวมันจะออกตัวเก่าก็คือตัวนั้นขอขอเรียนนะครับว่าเลขวันพรุ่งนี้เลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลเลยนะครับมันเป็นเลขเบิ้ลนะครับเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลยนะครับก็เป็นเลขชุดเดียวนะครับขอออกในช่วงเช้ากันแล้วกันนะครับคุณครับเพราะเลขเรา <laughs> กลัวจริงๆนะครับกลัวมันจะพลาดอีกแต้มเดียวอะไรอย่างนี้นะครับเออยังมีเหลืออีกไหมนะครับโอ้มีเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับคุณครับ มีเหลืออีกชุดนึงนะครับก็ ตามชุดเดียวนะครับเลขสามเจ็ดอันนี้มันมาล่างนะครับงวดที่แล้วนะครับก็คือชุดนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับคุณครับมันถูกอย่างนี้เห็นไหมครับ <laughs> ตัวนี้มันเจ็ดเก้ามันไม่ได้ออกเจ็ดเก้านะครับมันออกเจ็ดเก้าแปดนะครับมันเป็นเลขบนแล้วก็มาหกเก้ามันก็ออกบนนะครับแปดเก้าก็ออกบนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแปดแล้วก็เก้า งวดที่แล้วมันเจ็ดแล้วก็สามมันเป็นเลขสไลด์แต่ตัวนี้เราใช้ตัวยืนนะครับงวดนี้ห้าเจ็ด เนี่ยครับห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้า มันจะมีเหลือไหมครับ สูตรตัวนี้นะครับก็ลงไปเป็นคลิปแรกเลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่ที่ออกสามเจ็ดมานะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับคุณครับ ก็ยังมีเหลืออีกไหมนะครับก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับคุณครับก็คุณอาจจะมึนงงไปแล้วนะครับว่าเลขทำไมมันเยอะนะ มันสังเกตให้ดีนะครับมันเลขตัวเก่าๆหมดเลยนะครับที่นำมาใช้นี่นะครับ สูตรวิ่งหนึ่งออกหนึ่งสี่ห้าอ่านี่นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ยคุณครับเนี่ยมันวิ่งเห็นไหมครับเนี่ยมันวิ่งที่หนึ่งอ่าหน้าวิ่งที่หนึ่งนะครับมันวิ่งที่หนึ่งอ่านะครับวิ่งที่หนึ่งงวดนี้นะครับมันแบบนี้นะครับสองเจ็ดสี่แปดศูนย์สาม นี่นะครับเมื่อจับออกมาแล้วก็แบบนี้นะครับ สองเจ็ดสี่แปดศูนย์สามอ่านะครับก็ลองแคปเอาไว้นะเลขมันซ้ำกันนะครับซ้ำกันหลายหลาย หลายสูตรเลยนะครับที่ที่ให้ให้คุณชมไปเนี่ยเดี๋ยวท่านจะเห็นเองนะครับว่าอ้าวเลขทำหลายสูตรก็จริงอยู่แต่ตัวมันชนกันมันมีหลายตัวเลยนะครับมันมีหลายตัวนะครับถ้ามันออกตัวชนเราก็สบายนะครับภายในสามตัวนะครับคุณครับสูตรเราประกบกันคนละแนวนะครับเพราะสูตรตัวนี้มันก็ไม่ผิดเหมือนกัน อ่านะครับคุณครับก็ไม่ผิดเหมือนกันเห็นไหมครับ อ่านะครับก็มาถึงนะครับในคลิปอ่าที่เราจะ นำเสนอสำหรับใน อ่า งวดนี้นะครับคุณครับก็จะนำเลขตัว มาให้คุณชมนะเป็นเลข ง่ายๆนะครับคือเป็นสูตร สไลด์ที่เราใช้ ทุกงวดนั่นแหละครับคุณครับแต่เราจะประกบตัวไหนนะครับคุณครับก็เอาสองตัวนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับก็คือเก้าตัวนี้นะครับเก้าตัวนี้บางท่านยังใช้ไม่ถูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบางครั้งบางท่านไม่ได้รู้นะครับก็คือหลักร้อยที่เรานำมาทำครับตัวนี้มันวิ่งลงมาหานะครับเนี่ย วิ่งลงมาหาเลขย้อนงวดเรานะครับมันได้ห้า นะห้ากับศูนย์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันออกที่ห้าสามนะครับเนี่ยออกที่สาม อ่าห้าหกอ่านะครับแล้วก็มาเก้า อ่าไหลลงมานะครับตัวนี้สามแล้วก็สี่ตัวนี้มันได้เก้ากับสี่อ่านี่นะครับเก้าไม่มานะครับมันชนที่สี่มันออกสี่ สองตัวนะครับออกที่หก สี่ หกอ่าอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็วิ่งขึ้นเก้าอีกนะครับเก้าแล้วก็มาตัวล่างเราได้อะไรครับอ่าได้เจ็ดนะครับได้เจ็ดกับสองนะครับตัวนี้มันออกที่เก้าสองยังไม่ออกนะครับออกตัวนี้ออกเก้าเจ็ดก็ออกไปที่เก้า เจ็ด แปดอ่าอย่างนี้นะครับถ้ามันไม่ชนกันมาได้สองตัวนะครับในสูตรสไลด์ของเรานี่นะครับอ่าสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับก็ลองลองพิจารณาดูนะครับสูตรตัวนี้ได้หกกับหนึ่งเนี่ยชนกันอีกนะครับออกหกอีกนะครับคือออกเบิ้ลอีกนะครับออกหก เก้า หกอ่านะครับแล้วได้เก้านะครับทีนี้ได้สองตัวอีกแล้วมันถูกเพราะเลขมันชอบออกง่ายๆอย่างนี้นะครับสามกับแปดเนี่ยแล้วก็จับเก้าสามกับเก้าแปดนะครับแล้วก็ถูกเก้าแปดเพราะเลขเขาออกสองตัวเหมือนเดิมเลยนะครับก็ออกไปที่เก้า แปด อ่านะครับแปดหลักร้อยตัวหนึ่งนะครับมันแถมอย่างเงี้ยนะครับเมื่อที่ผ่านมานะครับตัวบนนี่เราได้สี่ใช่ไหมครับตัวล่างเราได้อะไรครับเก้า กับสี่เนี่ยคุณครับเท่ากับเราได้สี่ตัวเดียวนะครับเก้าไม่มานะครับงวดนี้เขาไม่ชนกันนะครับถ้าหากว่าเก้าเรายังอยู่นะครับก็มีโอกาสได้เฮนะครับสองกับเจ็ดเท่านั้นเองนะครับเราก็จับไปเลยนะครับเก้า สอง อ่าเก้า เจ็ดนะครับคุณครับกลับหน่อยนะครับเดี๋ยวเกิดออกสองเก้านะครับ หรือเกิดออกเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเลขแค่สองชุดนะครับมันไม่ชนกันมันถูกใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยมันเก้าแปดเลยนะครับเก้าแปดเลยนะครับตัวนี้อ่าหกหกนะครับไม่ออกนะครับตัวนี้มันได้สองตัวตัวนี้ได้สองตัวตัวนี้ได้สองตัวนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับก็มาลุ้นกันเลยนะครับลุ้นระทึกนะครับมันเป็นเลขเอ่อเบิ้ลนะครับเป็นเลขเบิ้ลเลยนะครับคุณครับเออมันเบิ้ลตัวไหนอ่านะครับมันจะติดภายในกลุ่มนี้หรือไม่ นะครับก็ทิ้งไว้เป็นปริศนาสักนิดนึงนะครับให้ท่านได้ไต่ตองและท่านก็ได้พิจารณาสูตรที่ลงไปแล้วให้ได้เอาไปประมวลไว้นะครับแล้วก็เอามาตัดออกนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเช้านะครับวันหวยออกก่อนหวยออกนะครับเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับเปิดเข้ามาชมในช่องให้แม่นๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ การอนุเคราะห์ติดตามกดติดตามให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เสมอนะครับ กดแชร์ไปเลยนะครับคุณครับก็จะได้มองเห็นกันนะครับก็จะได้รู้สูตรกันนะครับบางท่านอยู่บ้านนอกบ้านอะไรจะได้สูตรนำไปใช้ไปนั่งคิดเพลินๆนะครับ บางทีมันถูกขึ้นมานะครับ <laughs> มันก็ไม่ผิดจริงๆนะครับ คุณครับก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ